สวัสดีครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียน เอ่อ ภูพานนะครับ สกลนครนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเปิดสปริงเกิลนะครับ เพื่อรดต้นทุเรียนกันนะครับ นี่นี่นี่ ให้ดูนะครับนี่
งามเลยอยู่งาม
นี่เลยครับ เปิดสปริงเกิลนะครับ อ่า นะครับ
ทั้งหอมเบอร์เริ่มบ่เนี่ย ถ้าตอนนี้เราไปขนาดว่า ต้องไปเหยียบ เหยียบที่ดีมากกว่านี้รู้ไหม เบื่อมันแตกเหรอพี่กา ผู้ใดท่าเจ้า
เขื่อนน้ำพุงนะครับ สกลนคร โอเคนะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อครับ ตามนี้นะครับ ลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้ครับ จากสกลนครภูพาน แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ